เป็นสารสกัด หก ตัวที่ออกแบบมามีฤทธิ์เจาะจงในเรื่องของการยับยั้งการกระจายตัวของเซลล์มะเร็งและช่วยฟื้นฟูผู้ป่วย
อืม อืม
ที่บางทีเนี่ยคือรักษาได้รับเคมีมาเนี่ยก็จะมีส่วนผสมต่างๆเนี่ยนะครับที่ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูร่างกายด้วยทำให้
อืม อ่าใช่
ระบบภูมิคุ้มกันร่างกายเนี่ยซ่อมแซมตัวเองได้เร็ว
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าร่างกายของเราเนี่ยซ่อมแซมตัวเองได้เร็วเมื่อไหร่ปุ๊บนะครับภาวะของเซลล์มะเร็งที่มันจะขยายตัวมันก็จะน้อยลงทำให้การรักษามันง่ายขึ้นด้วย
อืม อืม อืมฮึ
เนี่ยคือ NutrigaCanza นะครับซึ่ง
อ๋อ
NutrigaCanza ต้องบอกพี่เก๋อย่างนี้ครับว่า ฤทธิ์คุณสมบัติของมันเนี่ยไม่ธรรมดาเพราะว่าเราใช้งานวิจัยของสมุนไพรไทย
โอ้
ที่มีมาอย่างยาวนานมาก
ตัวเด่นเด่นเลย
เด่นๆเลยนะฮะหลักๆเลยที่เป็นตัว
เด่นสุด
active เลยนะครับที่ทำให้ตัว NutrigaCanza เนี่ยมีฤทธิ์ในการยับยั้งเซลล์มะเร็งได้ชัดเจนมากๆคือพลูคาว
ใช่ค่ะพลูคาวเคยได้ยินเคยได้ยินว่าพลูคาวเขามีประโยชน์มากๆแล้วก็ใช้มายาวนานมาก
พี่เก๋เคยได้ยินไหม จริง
ได้ยินว่าเขาในในตัวของเขามีสารออกฤทธิ์เยอะมากแต่ที่สำคัญที่เด่นๆเลยก็คืออย่างตัวลดการอักเสบ
ๆครับผม
แล้วก็ตัวที่ช่วยกระตุ้นสร้างเม็ดเลือดขาวแล้วเขามีน้ำมันหล่อหอมระเหยในตัวเขามากกว่าสามร้อยชนิด
อือหือ ใช่ซึ่งมีฤทธิ์ซึ่งมีฤทธิ์จำเพาะที่สามารถต้านเชื้อไวรัส
ซึ่งมีประโยชน์มากๆโอ้
เชื้อราเชื้อแบคทีเรีย
ทุกตระกูลไหมเชื้อไวรัส
ใช่ เกือบทุกตระกูลเลยต้องพูดอย่างนี้นะครับเกือบทุกตระกูลเลยดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าใครเคยได้ยินเนี่ยคำว่าเออสารสกัดจากพลูคาวเนี่ย
เกือบทุกตระกูลอ๋อ อืม
มันจะมีผลิตภัณฑ์ที่มีงานวิจัยเนี่ยที่ช่วยในเรื่องของการรักษาเรื่องภูมิแพ้หรือภาวะการติดเชื้อเนี่ยมาอย่างยาวนานด้วยกันแต่
อืม อืม
ในส่วนของ NutrigaCanza เนี่ยเราใส่ในปริมาณที่เข้มข้นมากๆเราไม่ใช่เป็นแบบน้ำหมักพลูคาวอะ
อืม
แต่ของเรานี่คือดึงสารสกัดจำเพาะจากพลูคาวเนี่ย
อืม อืม
มาใส่เข้ามาในตัว NutrigaCanza เนี่ยถึงสามร้อยมิลลิกรัมซึ่งว่าเยอะมาก
โอ้โหเยอะมาก
จริง
เยอะนะคะ เพราะอย่าลืมว่าการจะเป็น nutraceutical เนี่ยคือมันต้องมีความเข้มข้น
ๆใช่ครับ
แล้วทุกตัวย้ำเหมือนเดิม ทุกตัวที่จะเอามาใส่ต้องมีงานวิจัยรองรับ
รองรับนะฮะ
ว่าทดสอบแล้วเห็นผลจริงๆ ว่าใช้รักษาได้จริงๆนะคะ
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่านอกจากในเรื่องของการดูแลเรื่องมะเร็งแล้วนะนูติก้าแคนซ่าตอนนี้เหมาะสำหรับการที่กินเพื่อป้องกันการติดเชื้อด้วย
อืม อืม
มันจะได้สองเด้งคือเด้งแรกเนี่ยภูมิคุ้มกันคุณแข็งแรงแล้วก็ไวมากพอ
อืมอืม
ถ้าบังเอิญว่าไปเจอเชื้ออ่อนๆหรือเชื้อแบบเฉียวๆอ่ะโอกาสติดยากมากนะครับ
อืม อืม
เพราะว่าร่างกายเนี่ยมันมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงหรือถ้าเกิดว่าใครที่บังเอิญแบบเข้าบ้าน เอ ไปแล้วกิน NutrigaCanza สามารถช่วยทำให้ร่างกายฟื้นตัวได้เร็วขึ้นเพราะมันจะไปช่วยกระตุ้นให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันไวต่อการป้องกันและก็รักษาได้ดีขึ้นด้วยนะครับนี่คือตัวพลูคาวที่อยู่ใน
อืม อืม ใช่นะคะ
NutrigaCanza
อ่า
นอกจากนี้นะพี่เก๋ในตัว NutrigaCanza นะครับยังมีสารสกัดจากมะเขือเทศด้วย
โอ้ยอันนี้สำคัญมาก
หลักๆเลยคือแบบไลโคพีนเข้มมาก
เออถ้าถามพี่อ่ะพี่กินนะถ้าพี่จะกินพี่กิน
คือ
Canza เนี่ยพี่ต้องการมะเขือเทศ
อันนี้ดี
เพื่อลดริ้วรอย
อ่ะอันนี้ดีอันนี้จริงอันนี้จริงมันช่วยเรื่องนี้ได้ด้วยนะครับแต่ว่าในในโดสปริมาณเยอะมากนะครับคือต้องบอกว่าไม่รู้ว่าต้องใช้มะเขือเทศกี่ลูก
<laughs> ใช่ เพราะว่ามันใส่เยอะมากใช่เขาใส่ ใส่เยอะจริงๆใส่เข้าไปแบบเยอะมากค่ะเยอะ
เยอะจริงๆนะครับไม่รู้ว่าต้องใช้มะเขือเทศกี่ลูกเนี่ยนะครับในการสกัดเพื่อที่จะเอาเข้าไปในในตัวในตัวหนึ่งเม็ดของแคนซ่านะครับแล้วก็ต้องบอกว่าในตัว
อ่า ใช่
สารสกัดจากมะเขือเทศใน NutrigaCanza เนี่ยมันมีสารไลโคพีน
ไลโคปีนเขา
ซึ่งเป็นสารสีแดง
เด่นมากๆในเรื่องของการลดมะเร็ง
ใช่กับแคโรทีนอยด์สารสีส้มเนี่ย
มะเร็ง อ่า
สิ่งสำคัญคือสารที่อยู่ในมะเขือเทศนะครับมันมีงานวิจัยมานานมากว่ามันช่วยเรื่อง ป้องกันมะเร็งที่เกิดขึ้นบริเวณต่อม ถ้าเป็นผู้ชายก็คือ
อุ้ยถ้าผู้ ถ้าผู้ชายก็ต่อมลูกหมากเป็นเยอะผู้ชายพึงระวังนะคะอายุสามสิบห้าขึ้นปุ๊บคุณจะมีปัญหาต่อมลูกหมากโต
ต่อมลูกหมากใช่ อืม
ส่วนมากจะเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยจะเจอที่พี่เก๋เจอคำถามเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ตามมาด้วยมะเร็งต่อมลูกหมากมันแสดงว่า
อืม
NutrigaCanza มีไลโคปีนช่วยได้
ช่วยได้อันนี้โดยตรงเลยนะครับแล้วก็นอกจากในเรื่องของต่อมลูกหมากแล้วเนี่ยต่อมต่างๆ
อืม ต่อมตางๆอ่าฮะ
เออ่ต่อมต่างๆเนี่ยอันเนี้ยคือช่วยได้ชัดเจนแล้วก็ต้องบอกว่ามะเร็งมันไม่เลือกว่าต่อมไหน
เออ
เอออยู่ดีๆเจอแจ็คพอตขึ้นมาปุ๊บก็คือจั่วติดกันไปแต่วันเนี้ยถ้าเรากินตัว NutrigaCanza เนี่ย
อืม
ตัวไลโคพีนที่อยู่ในมะเขือเทศมันก็ช่วยในเรื่องนี้
พี่เก๋ชอบตัวนี้มาก
อะไรเอ่ย
โคเอนไซม์ คิว เท็น
อันนี้ดี
อันนี้คือเด็ดมากนะคะ ปกติพี่เก๋ทานโคเอนไซม์ คิว เท็น อยู่แล้ว
ครับผม
ในวันละประมาณ หกสิบ มิลลิกรัมเพื่อบำรุงหัวใจทำให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรง
อืม ครับผม
แล้วก็ทำให้เราไม่เกิดริ้วรอย
อืม
สังเกตไหมเวลาเราไปซื้อครีม
<laughs> คนไซคิวเทนหนึ่ง
เราไปซื้อครีม ครีมที่มี คิว เท็น ใส่อะมันจะแพง
อ่าฮะ
มันจะเป็นครีมที่เกี่ยวกับพวกการลดริ้วรอย
ใช่
แต่เรากินเข้าไป
อ่าฮะ
พี่เก๋ก็จะทานออริสมิน สอง เม็ด ออริสมินหนึ่ง
อืม
เม็ดมี สามสิบ มิลลิกรัม พี่เก๋ก็จะทานก่อนนอน
ครับผม
สอง เม็ดเพื่อให้ได้ หกสิบ มิลลิกรัมเพื่อช่วยในเรื่องของการผิวตึง
อืม
ลดริ้วรอย แต่ใน NutrigaCanza คือใส่มาสามร้อย
สามร้อยจะเยอะไปไหน
แม่เจ้าสิบเท่าอ่ะ
<laughs>
สามร้อย มิลลิกรัม พี่เก๋เข้าใจว่าทำไมถึงใส่เยอะรู้ไหม
ใช่ เพราะอะไรพี่เก๋
เพราะว่าคนที่เป็นมะเร็งอะคะ คุณต้องให้ยาแน่นอน คุณต้องโดนทั้งเคมีบำบัด
อืม
โดนทั้งการฉายแสงแล้วก็ยาเนี่ย
อือฮึ
ยารักษาโรคมะเร็งมันจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยอ่อนแอ
อือฮึ
เซลล์ เวลาที่ยาเคมีบำบัดมันเข้าไปในร่างกายมันไม่ได้ทำร้ายแต่เซลล์มะเร็งนะคะ
ครับผม อืม
น้องจอนรู้ไหมมันทำร้ายเซลล์ดีๆเราด้วย พอเซลล์ดีๆเราถูกทำร้ายไปด้วยเนี่ย คนก็จะบอบช้ำ เซลล์บอบช้ำ ร่างกายอ่อนแอ อ่อนเปลี้ยเพลียแรง ไม่ค่อยมีแรง ตัวโคเอนไซม์ คิว เท็น เขาจะเข้าไปฟื้นฟู ไปเพิ่มพลังงานให้กับ
อ๋อ
ขอศัพท์ยากหนึ่งคำ
ได้อนุญาต
ไมโตรคอนเดรีย
อ่า
ไมโตรคอนเดรียคือห้องกำเนิดพลังงานของเซลล์ในร่างกายเราทุกเซลล์ แล้วสารอาหารโคเอนไซม์ คิว เท็น เป็นสารอาหารที่บำรุงไมโตรคอนเดรียโดยเฉพาะ นั่นหมายความว่าเมื่อเราไปกิน NutrigaCanza เข้าไป ซึ่งมีโคเอนไซม์ คิว เท็น สูงถึง สามร้อย มิลลิกรัม
อืม
มันก็จะเข้าไปฟื้นฟูผู้ป่วย
แสดงว่าผู้ป่วยที่พักฟื้น
ทำให้มีเรี่ยวมีแรงใช่ค่ะ ที่แบบอ่อนแรง โดนยามาเยอะอะไรอย่างเงี้ย จะมีเรี่ยวมีแรงขึ้น กระฉับกระเฉงขึ้น ฟื้นฟูขึ้น ผลพลอยได้ที่จะที่จะได้ขึ้นมา
อืม
หัวใจแข็งแรงด้วยแน่นอนนะคะ
หัวใจแข็งแรงขึ้น
แล้วก็ ระบบในร่างกายดีขึ้น กล้ามเนื้อดีขึ้น
กล้ามเนื้อดีขึ้น
ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวเขาโคเอนไซม์ คิว เท็น ยังเป็น antioxidant ที่ดีด้วย เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆ
อืม
เพราะฉะนั้นตัวนี้เจ๋งมากๆ พอพี่เก๋เห็น สามร้อย มิลลิกรัม พี่เก๋ตกใจเฮ้ย
ขนลุก
คือเยอะมากอ่ะเยอะมากนะคะ
อันนี้เยอะจริงๆนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนะครับใน NutrigaCanza เนี่ยนอกจากโคเอนไซม์ คิว เท็น แล้วนะฮะ
อืม
ยังมีสารสกัดจากชาเขียว
โอ้ย บำรุงหัวใจ
ชาเขียวนี่งานวิจัยเยอะมาก
ลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดเด่นดังนะคะ
ถูกต้อง แล้วก็มันเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการ ต้านอนุมูลอิสระที่ทำให้เกิดอุบัติการณ์ของการเกิดมะเร็งด้วย นี่ก็คือใส่เข้าไปเนี่ยก็คืออย่างที่บอกครับว่านอกจากซูลินที่คุยไปเรื่องเบาหวานเนาะ
อืม อ่า
Canza แล้วก็ดูแลตั้งแต่ตอนต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเหมือนกัน
อือหือด้วยอ่ะ
นอกจากนี้ยังมีวิตามิน ดี สามที่
ดีสามอู้ดีสามนี่เจ๋งมากดีมากเป็นตัวหลักที่ช่วยเพิ่มภูมิต้านทาน
อันนี้ดี ครับผม
เพิ่มภูมิคุ้มกันแล้วก็สำคัญต่อกระดูกและข้อด้วยนะเขาช่วยเก็บแคลเซียมเข้ากระดูกด้วย
อืม อืม
คนตอนนี้เขาบอกว่าถ้าเอาผู้ป่วยที่เป็นมะเร็ง
ครับผม
หรือแม้แต่ผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดก็ตามไปตรวจระดับวิตามินดีสาม
ดีสาม
ต่ำทุกคน
แล้วเราต้องบอกว่า ดี สาม เนี่ยคนไทยคนไทยจริงๆก็น่าจะถึงแต่ไม่ค่อยถึง
ไม่น่าขาดแต่ขาด
เพราะว่าอะไรใช้กันแดด
ใช้กันแดดวิตามินดีสามปกติแล้วมันจะอยู่ในแสงแดดไงเขาจะ
<laughs> ใช้กันแดด ใช่ผิวหนังของเราอ่า
ใช่ผิวหนังของเราจะถูกแสงแดดเผาเอาคอเลสเตอรอลใต้ผิวมาเป็นดี
อ่า
สาม แต่เราตอนนี้เป็นไงคะ
ใช่ ทากันแดด
เรากลัวแดดจะตายทาครีมกันแดดใส่เสื้อแขนยาวยังไม่พอใส่หมวกแล้วกางร่มอีกประมาณนี้นะคะ
ใส่หมวกกางร่มใช่ดังนั้นเลยทำให้คนไทยเนี่ยมีภาวะขาดวิตามินดีสามแต่วันนี้เราใส่ตรงนี้เข้าไปด้วยเข้มข้นด้วยนะฮะแล้วก็เป็นฟอร์มที่พอเข้าสู่ร่างกายปุ๊บร่างกายเอาไปใช้ได้ทันที
ขาดดีสามค่ะ เข้มข้นด้วยนะเข้มข้นด้วย พร้อมใช้อ่ะเหมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปฉีกซองกินได้เลยคือพร้อมใช้
นั่นแหละครับ ใช่ดังนั้นเนี่ยพอคนที่ทาน NutrigaCanza เข้าไปเพื่อดูแลฟื้นตัวเรื่องของมะเร็งหรือคนที่มีความเสี่ยงเป็นมะเร็งเนี่ย
อ่า ค่ะ
การกินตรงนี้เข้าไปการได้รับ ดี สาม ในปริมาณที่อยู่ในโดสที่อยู่ใน NutrigaCanza นะครับสามารถช่วยฟื้นตัวของเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวให้แข็งแรงแล้วก็ไวด้วยนะครับอันนี้ดีมากๆเลย
ดีมากๆตอนนี้อ่าฮะ ใช่แล้ว
นอกจากนี้ยังมีอีกตัวหนึ่ง
เบต้าแคโรทีน
ใช่จริงๆก็อยู่ในแครอท
ดีมากๆอยู่ในแครอทกินกินไหม
แต่คำถามคือเรากินแครอทกันไหมไม่
ไม่กิน
<laughs> พี่เก๋กินแครอทครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
<laughs> เราไม่กิน น้อยอ่ะไม่ค่อยกินอย่างดีก็เห็นมันเป็นแบบขูดๆมาในสลัดนิดนึงไม่ค่อยชอบรสชาติเท่าไหร่
<laughs> อ่าจางๆผิวๆ
เออนะแต่ว่ามันสำคัญนะโดยเฉพาะมะเร็งมะเร็งปอดเบต้าแคโรทีนก็สำคัญ
อืม ใช่
NutrigaCanza เนี่ยเขายังช่วยช่วยทำให้เลือดเนี่ยไม่ไปหล่อเลี้ยงเซลล์มะเร็งเยอะไม่ให้เกิดเลือดคั่งบริเวณที่เกิดเซลล์มะเร็ง
อืม เขาเขาเรียกว่ามันมีคุณสมบัติที่แบบว่าไปสกัดกั้นการสร้างเส้นเลือดฝอยที่ไปเลี้ยงเซลล์มะเร็งถามว่าแล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่
NutrigaCanza เนี่ยเหมาะกับใครบ้างจำเป็นต้องเป็นมะเร็งก่อนไหมถึงจะกิน
เหมาะกับทุกคน
ใช่
เพราะอะไรเพราะเรามีความเสี่ยงไงพฤติกรรมวันนี้ยังกินปิ้งย่างอยู่ไหม
อืม กิน
หมูกระทะกินไหม
กินตอนเช้าก็หมูย่างกับไก่ทอดตลอด
ของหมักของดองกินไหมอาหารแปรรูปอย่าโกหกกินไหมไส้กรอก
กิน ปูม้าปูปลาร้าหอยดองกิน
ไส้กรอกหมูยอหมูหยองกุนเชียงกินไหม
กินกุนเชียงชอบ
กินเออเบคอนฉันเห็นเธอกินอยู่อ่าใช่ไหม
กิน น่ากลัว
เรายังพฤติกรรมการกิน
ยังอุตส่าห์ไปเห็นที่ไหนเนี่ย
<laughs> พฤติกรรมการกินเรายังเป็นอาหารเรายังกินอาหารที่อายุยืนยาวที่เก็บได้นานๆอยู่เขาบอกถ้าเรากินอาหารที่อายุยืนยาวเราจะอายุสั้น
<laughs> อ่าฮะ อ่าฮะ
เราทุกวันพวกเราแบบกินแบบนี้กันไงคะเพราะฉะนั้นการเกิดเซลล์มะเร็งมันจึงเกิดได้ง่ายมากๆมีความเสี่ยงมากๆ
ใช่ ถูกต้อง
NutrigaCanza เนี่ยสามารถกินได้ทั้งแบบป้องกันคนที่มีพฤติกรรมเรารู้ว่าเรามีความเสี่ยง
อือหือ
ทานได้หรือมีกรรมพันธุ์
อืม
ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเป็นมะเร็งมีความเสี่ยงกินเพื่อป้องกันได้หรือเป็นแล้ว
อือหือ อืม
แต่รักษาหายแล้วกินได้ไหมน้องจอร์จ
อืม กินได้
ก็กินได้เหมือนกันนะคะเพื่อป้องกันการกลับมาเป็นใหม่หรือคุณกำลังเป็นอยู่
ใช่ ก็คือ
แล้วกำลังรักษาอยู่
ใช่
นะคะแต่ในช่วงที่กำลังให้เคมีบำบัดให้งดการทานก่อนให้ทานเป็นนูติก้ากล่องสีเหลืองตัวธรรมดาแต่เพิ่มโดสเอาพอหลังจากให้เคมีบำบัดเสร็จแล้ว
อ่า
วันรุ่งขึ้นทานได้เลยเหตุผลที่ไม่ให้ทานตอนที่ขณะกำลังให้เคมีบำบัด
ได้เลย
เพราะช่วงที่ให้เคมีบำบัดร่างกายอ่อนแอมาก
อืม
แล้ว NutrigaCanza สารอาหารเยอะ
ไม่ใช่แบบ feed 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 ยาไปแล้วก็กินไปอันนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่
feed ยาแล้วก็กินในนี้ด้วยเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป
อ่า
ก็ให้ทิ้งช่วงสักหนึ่งวัน แล้วก็ทานได้ปกติเลยนะคะ
ครับผม
วิธีการทานนะคะ ให้ทานพร้อมอาหาร เช่นนะคะ คุณตักข้าวมาแล้วก็เราจะทานข้าว ทาน NutrigaCanza เข้าไปเลย แล้วกินข้าวตามเลย เพราะมันจะต้องถูกย่อยด้วยน้ำย่อยในกระเพาะย่อยไปพร้อมอาหารและดูดซึมไปพร้อมกัน
อ๋อ อืม ก็ก็นึกว่าแบบตักข้าวมาแล้วก็ NutrigaCanza วางบนช้อนแล้วก็กิน
วางเลยแล้วก็กินเลยได้เหมือนกันค่ะ พร้อมอาหาร <laughs> มันจะ
<laughs> มันจะแบบ
เออนะ
อรรถรสไปไหมนะเออนะครับ
ค่ะมีคนถามมาว่า แล้วถ้า ตรวจไม่พบเซลล์มะเร็งแล้วควรกินไหม ต้องกิน
ควรกิน
เพราะว่าเราคงเคยได้ยินว่าเซลล์มะเร็งบางทีหายแล้ว มันไม่ได้หายไปไหน
มันมันมีหลายเคสนะ
มันหายจากจุดนี้แต่มันไปโผล่อีกจุดหนึ่งอย่าลืมนะคะ
โพจุดหนุน
เซลล์มะเร็งก็คือเซลล์ที่มีชีวิต
อืม
เขาเคลื่อนไหวเป็น เขารู้ว่าถ้าเขากำลังจะถูกทำลาย เขาก็จะสามารถหลบหลีกและซ่อนได้
ใช่
เพราะฉะนั้นการทาน NutrigaCanza ต่อเนื่องเนี่ยก็จะช่วยป้องกันไม่ให้มันไปเกิดที่อื่นใหม่อีก
โดยโดยเฉพาะคนที่เคยเป็นเอ่อเอ่อสมมตินะมะเร็งระยะสามระยะสี่แล้วคือเคยรักษาหายแล้วอย่างเงี้ยต้องกินไหมแนะนำว่าต้องกินเพราะว่าระยะสามระยะสี่เป็นระยะที่แพร่กระจายไปแล้วซึ่งเราไม่รู้ว่าเซลล์มะเร็งที่มันแอบคีโมมันแอบเคมีเนี่ยมันกระจายซ่อนตัวอยู่ตรงไหนบ้างแล้วถ้าเกิดว่า
อ่าใช่ อืม ต้องกิน ใช่ มันกระจายไปไหนบ้างอืม ใช่
คุณกลับไปใช้ไลฟ์สไตล์เหมือนเดิม
อืม
ดูแลตัวเองได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามที่คุณหมอแนะนำก็ควรจะมีอะไรบางอย่างเนี่ยที่ไปทดแทนในเรื่องของการดูแลตัวเองตรงนี้ก็คือ
อือหือ
NutrigaCanza
ค่ะนะคะแล้วก็มีคำถามมาว่าคนท้องทานได้ไหม
อืม เออ
ไม่แนะนำดีกว่านะคะ
ไม่แนะนำ
เพราะว่า
คือคือคืออย่างนี้ครับ มัน sensitive
เซนซิทีฟใช่ค่ะ
อ่า
บอบบางมากเลย
รวมถึงนูติก้าซูลินด้วยนะคือนูติก้าซูลินที่เรื่องเบาหวานหรือ
ใช่ค่ะทุกตัว
NutrigaCanza เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณท้องอยู่นะครับ
อืม
ไม่แนะนำให้ทาน
ใช่ค่ะ
หรือถ้าเกิดว่าคุณสงสัยคาใจมากๆเนี่ย แนะนำว่าให้เอาฉลากของ NutrigaCanza ซูลินเนี่ยไปปรึกษาคุณหมอที่ดูแลดีกว่า
ไปปรึกษาคุณหมอก่อนได้นะคะ
เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับระบบฮอร์โมนด้วยนะครับ มันละเอียดอ่อนมากๆ
อ่าฮะ
ดังนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าท้องเนี่ยอาจจะเว้นไว้ก่อน
อ่าฮะอ่ะ
อ่าครับผม
แล้วก็บางคนอาจมีคนถามมาว่า NutrigaCanza คนทานเจทานได้ไหม นะคะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นซูลินก่อนดีกว่า ถ้าเป็นซูลินอ่ะทานได้
อ่า ถ้าซูลินอ่านูติก้าซูลินเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เจทานได้นะคะ
อ่า
แต่ NutrigaCanza วิตามินดีสามสังเคราะห์จากสัตว์
สัตว์
ก็จะมีตัวนี้แหละที่ไม่เจก็คือวิตามินดีสามเพราะฉะนั้นก็จะต้องมาดูว่าถ้าคุณเคร่งจริงๆอ่าอยู่ที่ไม่ได้
ใช่ครับ อ่า อยู่ในดุลพินิจอ่าถ้าเกิดว่าเป็นคนเคร่ง
อ่า
เจเคร่งมังจริงๆอาจจะต้องเลี่ยง
ต้องเจจ้ะก็คือเลี่ยงไปเลย แต่ถ้าคุณมองว่าอันนี้คือยา
อ่า อ่า เป็นโอสถเป็นยา
เป็นโอสถเป็นยา อันนี้ก็แล้วแต่ก็คือทานได้แต่บอกว่าใน NutrigaCanza สารประกอบที่เป็นวิตามินดีสามสังเคราะห์จากสัตว์
สัตว์โอเคนะครับให้เข้าใจเรื่องนี้นะฮะ
นะคะเพราะมัน มันจะไม่ใช่พืช
ดังนั้นอยู่ที่ดุลพินิจนะครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วส่วนอีกอันนึงที่ต้องระวังก็คือผู้ที่มีภาวะโรคไต
ครับ ยังไงครับผม
ทั้ง NutrigaCanza แล้วก็นูติก้าซูรินถ้าภาวะโรคไตเกินระยะที่สามแล้วไม่แนะนำเพราะคนที่มีภาวะโรคไตเกินระยะที่สามแสดงว่าการกรองของเขาไม่ดี
ครับผม ใช่ มีปัญหาแล้ว
อย่าลืมว่าสารสกัดของเราเข้มข้นเข้มข้นนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นไม่แนะนำหลีกเลี่ยงนะคะ
ดังนั้นก็ให้ไป ดูแลสารอาหารจำเพาะที่ช่วยดูแลเรื่องไตก่อน
อ่าคนที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายสามารถรับประทานผลิตภัณฑ์ NutrigaCanza ได้ไหมทานได้นะคะไม่ว่าจะระยะไหนระยะหนึ่งระยะสองระยะสามระยะสุดท้ายทานได้หมดเลยนะคะแต่ส่วนว่า
อย่างน้อยอย่างน้อยเรื่องการฟื้นตัว
ใช่เรื่องการฟื้นตัวก็จะดีดีขึ้นมีภาวะการสดชื่นขึ้นทานอาหารได้ดีขึ้นนะคะทานได้ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของ
อ่าสำคัญที่สุด ครับผม
NutrigaCanza เนี่ยคนที่จะทานไม่ได้ก็คือคนที่แบบมีอาการแพ้อาหารที่เป็นสารสกัดที่เราเห็นตามข้างกล่องระบุทั้ง
อืม
NutrigaCanza แล้วก็นูติก้าซูลินถ้าคือแพ้สารอาหารเหล่านั้นบางคนแพ้เห็ดก็อาจจะทานไม่ได้อะไรเงี้ยทานเบต้ากลูแคนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือก็คือหลีกเลี่ยงไปซะนะคะเพราะฉะนั้นการทานอาหารเสริมนะคะถึงแม้จะเป็น
ก็ ทานไม่ได้อืม
NutrigaCanza ที่มีความเข้มข้นก็ตามก็คือเป็นส่วนหนึ่ง
อืม
ของการดูแลสุขภาพยังไงองค์ประกอบในการดูแลสุขภาพที่ดีมันต้องมีหลายๆอย่าง
ถูกต้องครับผม
อาหารการกินก็สำคัญ
สำคัญ
การพักผ่อนก็สำคัญความเครียดก็สำคัญโอ้
ความเครียดสำคัญการออกกำลังกายด้วยหลายๆอย่างนะครับ
ใช่ค่ะ อืมพี่เก๋เพิ่งเห็นเขาเออเพิ่งเห็นข้อมูลมาเขาบอกว่าคนที่ติดโควิดเนี่ยจะมีความเสี่ยงในการเป็นเบาหวานมากขึ้นด้วยนะ
อ๋อ ใช่ อัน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 นี้อันนี้อันนี้อันนี้มันมีงานวิจัยเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนกับว่าภาวะลองโควิดคือหลังจากติดโควิดปุ๊บเนี่ยมันทำให้กระบวนการที่ร่างกายผลิตอินซูลินเนี่ยมันมีปัญหา
เออพี่เห็นมาจริงไหมจอนเห็นไหม เออ เออ ใช่
ทำให้มันมีภาวะพร่องไปก็เลยทำให้คนเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงที่เป็นเบาหวานมากขึ้นถ้าเกิดว่ากลับไปปุ๊บแล้วใช้ชีวิตเหมือนเดิม
เออ เพราะฉะนั้นเรารู้จักใครที่ติดโควิดมาเนี่ยนูติก้าซูลินช่วยได้เลยนะจริงๆ
ใช่
NutrigaCanza ก็ช่วยได้ทั้งฟื้นฟูร่างกายแล้วก็นูติก้าซูลินป้องกัน
อืม
การเป็นเบาหวานทำให้อินซูลินเขาทำงานได้ดีขึ้นเพราะเขาบอกว่ามันมันมันทำให้โควิดมันทำให้การทำงานของอินซูลินมันลดลง
มันลดลง
อ่าก็จะมีภาวะโรคนี้แทรกซ้อนตามมาที่หลังนะคะ
ใช่แล้วครับดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปครับว่าวันนี้ก็ดูที่ไลฟ์สไตล์เนาะว่าเราจะทานยังไงมันเหมาะสมยังไงทีเนี้ยมันมีคำถามอยู่ที่หลายๆคนเนี่ยที่เขาเป็นแฟนพันธุ์แท้นูติก้าอยู่แล้วว่าถามว่าพี่ทานนูติก้าตัวตัวตัวสีเหลืองอยู่แล้วมันจำเป็นไหมที่จะต้องทานตัวนี้เพิ่มอ่ะเออมันมีคำถาม
อืม อ่าถ้าถามพี่เก๋นะคะพี่เก๋ก็ทานทาน NutrigaCanza เพราะพี่เก๋มีความเสี่ยงเพราะคุณแม่เนี่ยเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง
ครับผม
นะคะพี่เก๋ทาน Canza แต่พี่เก๋ก็ยังทานนูติก้าตัวปกติอยู่นะคะเพราะว่าเอ่อเราได้ในบางส่วนที่นูติก้ามีนูติก้า
อืม อืม
Canza ไม่ได้ใส่อย่างนูติก้าเอ่อตัวตัวเดิมที่เราทานอยู่เขาคือดูแลร่างกายแบบองค์รวม
ครับผม อืม
ครบหมดเลยนะคะทั้งในเรื่องของฮอร์โมน growth hormone เอยแล้วก็เพิ่มเม็ดเลือดขาวเอยแต่ทาน
ครับผม
NutrigaCanza เพื่อลดความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งนะคะสามารถทานได้อันนี้ขึ้นอยู่กับปัจจัยแล้วกันไลฟ์สไตล์เอออยู่ที่ไลฟ์
ไลฟ์สไตล์อ่ะอยู่อยู่ที่ไลฟ์สไตล์นะครับราคาในการจ่ายเพื่อป้องกันยังไงก็คุ้มกว่าการรักษา
ถูกกว่าการรักษาเสมอนะ